ใจอ่ะมันไม่ใช่แหละ
ยังไงยังไงเอาไปตีน้องเขาทำไมเราเออเจ็บไหมคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ ไม่เจ็บไม่ก่อน
เจ๊ครับเจ๊สวยแล้วบอสมากำลังจอดรถอยู่หน้าร้านเนี่ย
เฮ้ย น้องน้องเดี๋ยวน้องรีบกลับไปก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวเงินเนี่ยเจ๊จะฝากคนดูแลไปให้ไปรีบไปสิไปเลยแล้วเดินไปเนียนๆนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแบบแบบเดินดีๆเหมือนคนมาเที่ยวอย่างเงี้ยไปเลยไปเร็วเร็วเฮ้ย
จะตีกันไหมคะ
ขอโทษนะคะขอยืมเก้าอี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยจะทันไหมเนี่ย
เนียนนะ
ป้า ไปเที่ยวกลับมาแล้วเหรออุ้ยตายกลับมาเร็วเนอะคิดถึงม้าเหรอ
คิดไม่ถึงมากกว่ามั้งอีม้าสมิง
อุ้ยด่าเจ็บด่าเจ็บอย่าเรียกว่าม้าสมิงสิจ้าเรียกว่าสักกะลิลลี่ดีกว่านะ
ไม่ตลกนะเว้ย
วาย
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 โดนจับได้ พิว ใครก่อนดี
แล้วแต่เลยครับเชิญ
ยายชีดี หรือจะเมียจ๋าดี เอายายชีกันดีกว่าแหม่ทิพย์ เล่นกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
เปล่าเลยนะต่อที่ไม่ได้ทำอะไรเลยที่ที่มามานั่งเป็นเพื่อนทำพอใจเฉย
อย่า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 มุสาอย่ามุสาเห็นหมดแล้วนะเมื่อกี้นี้
ๆก็ เจมินเขาแกล้งอ่ะ
น้องต่อมาก็ดีแล้วจ้ะ คือว่าพรุ่งนี้เนี่ยน้องต่อมีนัดจะต้องคุยธุระกับคุณนิพนธ์นะจ๊ะตั้งแต่เช้าตรู่เลย
อ๋อครับ
นะที่พี่อุตส่าห์มานั่งรออยู่ตั้งนานเนี่ยเพราะอยากจะบอกข่าวน้องต่อเรื่องนี้ พี่กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
ครับผมครับครับ หนุ่มที่คุยด้วยหุ่นดีไหม
โอ้ยซิกแพคอย่างนี้ เอาอะไรที่ไหนมาพูดพี่ไม่เคยคุยกับใครที่ไหนอย่าลืมนะจ๊ะตื่นเช้าไปคุยกับคุณนิพนธ์นะคุณนิพนธ์ไม่ชอบคนผิดเวลานะจ๊ะ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริง เป็นต่อไป